สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาขุดต้นไอ้ Rabarber ใส่กระถางนะจ๊ะเนาะ นี่ มีกระถาง เพราะว่าไว้ตรงนี้ เขาบ่ใหญ่ เพราะว่ามันต่ำ น้ำมันท่วมเนาะจ้ะตรงนี้ เวลาฝนตกหลายๆมันสิแฉะ แล้วเขาสิบ่ใหญ่ กำลังโผล่ Rabarber Rhubarb มันสิออกเปรี้ยวๆนะจ๊ะเนาะ ไม่หนาว บ่มีแดด หนาว เอามาปลูกไว้หลายปีแล้วก็ขึ้นเท่านั้นน้อยๆ บ่ขึ้นใหญ่ โอ้ย จังซี่ก็ได้ดอก ขึ้น ให้แต่มีหัว โอ้ย หักจ่อยพี่น้องจ๋า หัก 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 ซ่างมัน เอาหัวมันไปปลูก เบิ่งหัวมัน โอ้ย นี่หัวเพิ่น ปลูกจั่งใดก็เกิดดอก ปลูกง่ายอยู่ดอกผักบ้านเพิ่น Rabarber สิออกเปรี้ยวๆนะจ๊ะเนาะ หัวค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ ถ้ามันใหญ่ก้านมันนี่เขาสิตัดเอาไปขายในห้าง โอ้ย นี่ฮากเพิ่นยาวอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงเลย ปลูกจั่งใดก็เกิด บ่เสียดายดอก มีหลายอยู่ โอ้ย เจ็บมือเลย หัวเขา จั่งซี้ก็เสียบเกิดเด้อจ้ะนี่ ได้แล้ว ปลูกบ่ยาก จั่งซี้ก็เกิดเด้อพี่น้อง โอ้ย ข่อยเมื่อย นี่เนาะจ้ะนี่ เฮาสิเอาเขาไปฝังไว้ ตั้งกล้องไว้ไกลก็แนมบ่เห็น ต้องเอามาถือไว้ไกลๆ แล้วจั่งสิเห็นเนาะจ้ะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ฮากเพิ่น รากเขาจะยาวๆ เลย Rhubarb Rabarber ภาษาสวีเดนเขาเอิ้น มีขายนำห้างเด้อพี่น้องเนี่ย ก้านยาวๆ เขา บางคนก็เอาไปเฮ็ดอัน เฮ็ดอีหยังเขาเฮ็ดเป็น บ่เคยกิน ปลูกไว้ซื่อๆ เห็นแต่เขาเว้า เห็นแต่เขาว่า บ่เคยกิน เคยกินแต่สดๆ สดๆ มันจะออกเปรี้ยวๆ โอ้ย งามค่ะต้นนี้พี่น้องจ๋านี่ เฮาสิปลูกไว้ปีนี้ ปลูกใส่กระถางนี่แหละ โอ้ย โพดโพนะ หักเอาน้อยๆ จั่งซี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ หักเอาเล็กๆ อย่างนี้ก็ได้ แต่เราไม่เอารากใหญ่ขนาดนั้น เราจะเอา นี่ต้นนี้ก็ขึ้นพี่น้องนี่ดิ อันนี้ไปฝังก็ขึ้นได้นี่ อันนี้ไปฝังก็ขึ้นได้จ้ะนี่ แม่นบ่ล่ะ นี่ โอ้ย กล้องข่อยขึ้นฟ้า นี่ เฮ้ย พุ่นน่ะ โพดโพพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ฮากเขา รากใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ พอ สั่ว ได้แล้ว